มา กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมมาวันนี้เราอยู่กันในศึก WrestleMania นะฮะ โตลอนโตแคนาดานะ นี่เปิดตัวมาก่อนแล้วนี่ฮะ แมตช์กำหนด1ยก236 ปอนด์มูฮัมหมัดอาลี นี่ฮะ คนนี้ดีเป็นนักชกในตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของโลกอีกคนหนึ่งนะนี่ อดีตแชมป์คนแรกนะที่ได้แชมป์โลกเฮฟวีเวทถึง3ครั้งนะนักมวยสากลเนอร์แชมป์โลก WBA เคยเป็น เหรียญทองโอลิมปิกก็เคยได้มาแล้วนะ Hall of Fame ปี 2024 ที่ผ่านมานะ มูฮัมหมัดอาลีเสียชีวิตแล้วในปี 2016 นะในวัย 74 ปีนะนี่ คนนี้ก็เคยเข้าร่วม WWE มาเป็นสีสันเป็นครั้งคราวนะฮะช่วงยุค 90 เนาะเป็นกรรมการบ้างมาโชว์ตัวบ้างนะมา วันนี้มาตามคำขอของคุณนัทเขามิงเกมมิ่งเนอะเขาบอกว่าอยากเห็นมูฮัมหมัดอาลีในเกมนี้นะ จะให้เจอบิ๊กโชว์แต่ว่ามันคนละยุคกันเอามาเจอนี่ดีกว่า บิ๊กโชว์มันยักษ์ใหญ่ อีกอันนี้ยักษ์ใหญ่ ในตำนานนะนี่โอ้โหดูแผ่นหลังซะก่อน น่ากลัวยิ่งนักนะ โอ้ย นี่ฮะสะ500ดิ520 ปอนด์นี่ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกนะ อังเดเดอะไจแอน สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี่มีประมาณ 7 อย่างนะแต่อันนี้เป็นอย่างที่ 8 คือเป็นฉายาที่ WWE ตั้งขึ้นมาเองนะ สิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกไชน่าก็สิ่งมหัศจรรย์อันดับ 9 ของโลกฉายาของ WWE เองเนาะ อดีตแชมป์ WWF เด้อ tag team นะคนนี้นี่เป็น Hall of Fame คนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะในปี 1993 นะ ปีที่เขาเสียชีวิตพอดีนะในเสียชีวิตในวัย 46 ปี อดีตนักแสดงนะเคยเป็นแชมป์ของญี่ปุ่นเลยนะ All Japan Wrestling นะคนนี้ มา ยุคเดียวกันนี่แหละมา เคยปะกันบ้างนะถ่ายรูปร่วมกันบ้างนะมา มูฮัมหมัดอาลีถือเป็นเกมแรกเลยหรือเปล่าที่มีนะในซีรีส์ WWE เนาะ มาเจออังเดเดอะไจแอนอันนี้ผมเล่นเป็นมูฮัมหมัดอาลีนะมา ครับมาจะล้มยักษ์เดี๋ยวไม่โดนครับ โอ้โหนี่ อาลีขอล้มยักษ์อะไรนะนี่เคยได้ยินเปล่าไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนเหมือนกันเว้ยนี่ โอ้โห กำลังจะบอกฉายาผิวไหวอย่างผีเสื้อนะ ต่อยหนักมันพึ่งนะ ผิวไหวอย่างผีเสื้อคือเขาจะ footwork หลบหลีกได้อย่าง ฟุบฟับฟุบฟับไงต่อยหนักก็ต่อยแบบทีเดียวน็อกก็มีนะมาชนะน็อกเยอะมากนะ
Not imagine facing Ali.
แยบ นี่ผิวไหวเหนือใส่น้ำไม่ใช่เดี๋ยว
Stamina.
อย่างผีเสื้อนี่ uppercut ครับผมมา
Legendary
clothesline ไปดิ เนี่ย
in all regards.
ร่วงไว้มาสิมือ footwork
Elegant about
ปัจจุบันถ้าแกยังอยู่นี่อายุจะ82ปีแล้วนะ
package that
ส่วนอังเดเดอะไจแอนถ้ายังอยู่ก็78ปีแก่กว่ากัน4ปีนะ
Back to the match.
ผู้นี้มา เดี๋ยวผู้ล้มยักษ์มายักษ์ใหญ่มา โอ้โหกรรมการแน่ผิดจังหวะเลยโดนอังเดละอังเดบอกมานี่มา อารีเหรอฮะ เอ้ย อะไรนี่ผิวไหวอยู่แล้วมาแย่โอ้โหนั่นไงนั่นไง
Answered by another
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
caught in a bad
ใน WWE มันมีแมตช์ ที่นักมวยเจอนักมวยปล้ำก็ไอ้นั่นอะ ที่ว่าโด่งดังนะก็ เรสเซิลเมเนียครั้ง24เด้อฟอยเจอกับบิ๊กโชว์แต่นั้นเหมือนเอาแมตช์เอาฮามากกว่านะ <laughs> ไปย้อนดูนี่ฮาดีเฮ้ยก็ให้นะ
Incredible athlete needs to do to win is put his world-renowned physicality to work.
เดี๋ยว โดนอัดอย่างเดียวรู้อังเดเดอะไจแอนบอกมานี่มานี่มายกขึ้นไปทุ่มทิ้งนักมวยเจอยักษ์นะ
There's little
อันนี้ย้อนมาอดีตซะหน่อยมา
You're not wrong, Corey. Andre is in
เดี๋ยวก่อน
the very unique position
อังเดจะยกขึ้นอะไรแก้ทันเว้ยแกนี่เป็น arm drag มา
to be an automatic difference maker.
จับเฮ้ย มาแรกหมัดมาดิอังเดบอกได้เลยมา ได้เหมือนกันมาเด้ต่อยหนักอย่างพึ่งพึ่ง จับพึ่งมาต่อยยักษ์ก็อะไรอยู่อุ้ยดูสิอาลีจะสยบยักษ์ได้ไหมเดี๋ยวก่อนเอาไม่โดนเอ้ยเดี๋ยวโดนอย่างเดียว
This going counter for counter.
ได้เว้ยได้เว้ยมา อะไรเว้ยเอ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 าพระดิเจออังเดบอกเฉาะกะโหลกซะเลยพูดมากนักมา อังเด
Like the look in his eye.
อาลีเว้ย แพ้ยักษ์เว้ยเอาละยักษ์ยักษ์ปีนต้นถั่วแล้วเดี๋ยวก่อน ปีนต้นถั่วแล้วอาลีระวังระวังฮะ
Finger on the trigger now.
ผู้สยบยักษ์อาลีผู้ฆ่ายักษ์ยักษ์ ตุ้ยท้องนี่ปีนต้นถั่วนี่รู้ไหม ในนิทานนี่ ยักษ์นี่ตายเพราะต้นถั่วจับยกขึ้น arm drag ได้ด้วยเป็นไงขึ้นไปตั้งหลักก่อนครับ จ้าเนี่ยมา เป็นคนถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของโลกอีกคนหนึ่งนะคนนี้ Muhammad Ali ไปย้อนประวัติดูกันได้นะ นัก ต่อต้านนักอะไรเยอะแยะนะ หมายถึงว่าสู้เพื่อ ประชาชนเงี้ยเรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้คนดำอะไรมากมาย uppercut เองไปตุย uppercut ใส่เจ้ายักษ์ เจ้าโอ้โหจะกระแทกเจ้ายักษ์ล้มฮะเจ้ายักษ์เฮ้ย อังเดบอกมานี่มาวิวไหวนี่ปิวไหวดังผีเสื้ออยู่แล้วมา มา
With an elbow to the stomach.
ถามว่าทันกันไหมมีน้อยคนที่ทันนะถ้าทันกันจริงๆน่าจะเป็นรุ่นพ่อเรานะ แต่ตอนผมเด็กๆก็จะได้ยินชื่อเสียงมากกว่านะผมไม่ได้คนดูมวยอยู่แล้วจะดูมวยปล้ำมากกว่าแต่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็น นักมวยที่โด่งดังมากนะ และชอบเพลงด้วย มันจะมีเพลง Muhammad Ali อีกเพลงนะเจอจับกดแล้วมา ยาง
This match was close to over.
เจอ clothesline
Plants him.
นี่นักมวยรุ่นใหม่นี่นับถือเขากันทุกคนนะ
On the lower back.
อะไรอะปาเกียวฟรอยอย่างงี้ นี่แยบนี่ท่า signature แยบนี่ footwork โจเขาว่างงหงายตึงนี่มา สยบยักษ์ 1 2ยางโว้ยยักษ์ยังไม่ยอมเว้ย มาขอขึ้นเชือกมา ขึ้นเชือกหน่อยมา โอ้ยักษ์ขึ้นมาแล้วยักษ์ขึ้นมาแล้วกระโดดทุบล้มด้วยมา เย้ขอเสียงเชียร์แฟนๆนะนี่ผู้ กอบกู้ มาทุบ อยู่เฉยยักษ์เสริมแรงไปโชกส่วนใหญ่จะมีแต่ท่าโชกแล้ว
Already seen a few
ทิ้งศอก
region.
Muhammad Ali มา เหมือนจะมีในเกมภาคเก่าๆอยู่ด้วยนะ มาได้ ยักษ์บอกงง footwork เจ้า มาตั้งการ์ดรอแล้วเจ้ายักษ์ อังเดบอกมา ตึ้ง uppercut ล้มแล้วล้มแล้วมา นี่ จับเจ้ายักษ์มานี่โจกแยบ เอ้ย อังเดบอกมานี่เวียงเด้งจากบิ๊กบูดีซ่านักไวนักเหรอฮะเฮ้ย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 อักไวโอ้ไส้แตกพอดีเอาแพ้แน่ โอ้เราอัดเขาตั้งเยอะดูเขาอัดเราแป๊บเดียวตัวส้มเลยดูดิ ไม่กระเทือนเลยหรือเกือบแพ้เหมือนกันเดี๋ยวก่อน ใจเย็นพี่ยักษ์เอ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยนั่นไงโดนขากลับขากลับไม่รอดเดี๋ยวก่อน เฮ้ยใจเย็นอีฟอีฟ
Be able to end this.
เอายักษ์บอกมานี่บีบคอฮะไวนักใช่ไหมฮะ บีบคอมา อังเดอใจแอนคนสร้างประวัติศาสตร์อีกคนนึงมากมายนะอังเดอใจแอนมานี่ นี่ไงเล่านี่ไงเราทำให้ตายฮะกดเลยหมดเรื่องหมดราวเลิกเลิก1 2อย่างน่าจะเป็นแบบ น็อกเอาพันละมั้ง หมัดก็เอาว่าหมัดพึ่งแล้วกัน
Take composure now.
อะไรนักหนาหมัดพึ่งไม่ได้ผลหรอกมา นี่ ซ่านักใช่ไหมฮะซ่านักใช่ไหม
Aggression, just pure brutality.
เฮ้ยเราต้องรอจังหวะดีอะไรนักหนาเล่า ถ้าไม่ตายมันต่อยแรงๆหน่อยแหละฮะน็อกเอาพันเจอ clothesline ดิ หมัดพลังพึ่งเจอเหยียบท้องโอ้โหไส้แตกพอดีฮะเดี๋ยวก่อนดิเอ้ยไม่โดนหรอกถัดโดนปะวะ เอาเดี๋ยวเฮ้ย บางทีมันไม่ไปจะไปไหนพี่ยักษ์ พี่ยักษ์อัดผมไม่พักเลยตัวผมแดงแล้วเนี่ย ยิง ยับยับยับปุ๊บปุ๊บนี่อะ signature move มา มา เป็นกระตุกขามันซะเลยนี่ต้องเล่นเอ็นร้อยวายนะถ้าจะล้มช้างโอ้โหโดนช้างเข่าอังเดมานี่มา ไม่รู้สึกว่าไม่แพ้ใครเป็น10 ปีเหมือนกันนะอังเดเดอะไจแอนเนี่ย กระทืบหัวไปอีกโอ้ยอ้วกพอดีฮะ เดี๋ยวก่อนเอาไม่เข็ด ยังไม่เข็ด ปีนต้นยักษ์ต้นถั่วครับปีนต้นถั่วแล้วยักษ์มาคราวนี้แหละเราต้องแก้ดีๆฮะและสวนหมัดกลางอากาศได้ไหมเนี่ยเอ้ย นี่ไงนี่ power slam ได้ด้วยมา เจ้ายักษ์ขอหมัดพลังพึ่ง ช็อปไปไงเล่าไปไงเล่าฮะชะซานักบอกแล้วอย่าปีนต้นถั่วมา1 2 3เรียบร้อยฮะ <laughs> มูฮัมหมัดอาลี มูฮัมหมัดอาลีนี่ผู้ชนะได้แก่ มูฮัมหมัดอาลี นี่อันนี้ฮะ มาจุดนี่โอ้มีท่าอย่างเท่นี่ฮะท่าประวัติศาสตร์อีกท่าหนึ่งฮะตอนชนะน็อกแล้วนี่ฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะอย่าลืมฝากติดตามช่อง NatKhammin Gaming ด้วยนะเขาจะเล่นเกมเก่าๆนะฮะ WWE SmackDown Winslow 2011 นะอาจจะมีซีรีส์เอามาสดบทเป็น GM มี Create นักมวยปล้ำไทยเจอนักมวยปล้ำ ต่างชาติ มีอะไรอีกอะ Here Comes the Pain เกมเก่าๆอะไรก็ไปย้อนดูได้รวมถึงเขาจะพาไปดูมวยปล้ำไทยด้วยเนอะยังไงก็ฝากติดตามคลิปเขาด้วยเด้อสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ